การจัดการเรียนการสอนรายวิชาดนตรีในชั้นเรียน
แต่ได้แก่อะไรบ้าง
คุณครู ได้ใช้แนวทาง รูปแบบวิธีการ
ช้าง
Active Learning ในการขับเคลื่อนกระบวนการเรียนการสอน
วสิงห์
ที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
รัชกาลที่หนึ่งเพิ่มกองทัพอีกหนึ่งลูก
ให้ผู้เรียน ได้ลงมือปฏิบัติอย่างแท้จริง โดยมีการจัดการเรียนการสอนที่ให้นักเรียนได้เรียนทั้งเนื้อหาทางทฤษฎีและทางปฏิบัติ ซึ่งการศึกษาดนตรีนั้น เด็กๆจะต้องเรียนรู้ทฤษฎีและการปฏิบัติไปด้วยพร้อมๆกัน เพื่อให้รู้ซึ้งถึงองค์ประกอบทางดนตรี และทักษะในการบรรเลงดนตรี และสามารถนำไปเผยแพร่แสดงในโอกาสสำคัญ เทศกาลงานรื่นเริงต่างๆได้ ฟังดนตรีแล้วให้ใจเป็นสุข แม้นจะทุกข์ก็หมดกลับสดใส ปล่อยชีวิตตามทำนองล่องลอยไป ดนตรีไซร้เสียงสวรรค์ดลบันดาล